ก็มาต่อกันเลยครับมาดูประวัติของทางเจ้าแสนเหลี่ยมครับไก่ของทางซุ้มสองมีสุวรรณกันมั่งนะครับไก่ตัวนี้ครับมีสายพันธุ์แชมป์ในตัวเนี่ยเยอะมากครับสายพ่อเนี่ยเป็นเจ้าปืนกลครับบวกหมื่นไม้บวกโกโก้ดำเทพลีลาครับส่วนสายแม่เนี่ยเป็นสายของสอมีสุวรรณเลยครับสถิติของเจ้าแสนเหลี่ยมเนี่ยนะผมนะตัวนี้ครับชัยชนะมาทั้งหมดสี่ไฟครับชนะชมรมมาทั้งหมดสองไฟครับตอนอยู่เจ้าของเดิมครับแล้วก็ไฟที่สามครับก่อนจะย้ายมาอยู่สอมีสุวรรณครับชนะมาไฟ หกสิบหก เค ครับชนะมาในยกที่สามนั่นเองครับแล้วทางเสี่ยเบิร์ดเนี่ยนะผมนะได้ให้ทีมงานนำเข้ามาในค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ครับและล่าสุดครับผมนะตอนที่มาอยู่สอมีสุวรรณครับเพิ่งเสมอไปนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับในวันที่หกตุลาคมนั่นเองครับซึ่งบอกเลยครับว่าในไฟนี้ยืนเป็นท่านต่อนะตั้งแต่ยกที่สองยันยกที่สี่ยกสุดท้ายครับแต่คู่ต่อสู้เนี่ยแข็งจริงๆนะครับเลยจบที่เสมอกันไปครับส่วนสไตล์การชนนะครับของเจ้าแสนเหลี่ยมครับไก่ตัวนี้ครับเป็นไก่ที่ครบเครื่องนะครับเรื่องพม่าตีเชิงเลยก็ว่าได้ครับไก่ตัวนี้ครับมีวิ่งมีขยับครับตีแม่นถ้าได้ช่องตีเนี่ยเล่นชุดเดียวเนี่ยยืนต่อขาดเลยนะครับเรียกได้เลยครับว่าเป็นพม่ายอด ไอ คิว อีกหนึ่งตัวครับเหลี่ยมตัวดีแข้งดีปากไวครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าพม่าตัวนี้ครับถือว่าเป็นงานหินเหมือนกันนะครับกับทางซุ้มเพชรนำโชคครับเดี๋ยวต้องรอชมมันครับในวันที่สองพฤศจิกายนครับว่าใครจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ในศึกครั้งนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่ต้องการชมคลิปเก่าๆคลิปย้อนหลังนะครับของเจ้าแสนเหลี่ยมไก่ของทางซุ้มสอมีสุวรรณตัวนี้ครับสามารถเข้ามาเอาไปชมเพื่อเป็นแนวทางได้ในกลุ่มของจารย์จั้วไก่ชนครับทางเข้าไปที่หน้าช่องครับไปกดที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ครับแล้วก็แอดเข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับรับรองเนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนครับและสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนอย่าลืมครับกดติดตามช่องจารย์จั้วไก่ชนไปด้วยครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ในวงการไก่ชนครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ